สวัสดียามบ่ายๆค่ะเพื่อนๆ นี่คือเอ่อ record ของคลิป reel ของเราค่ะ นี่ที่ร้องเพลงเอ๊ะ Have you ever seen the rain เมื่อวานได้ห้าสิบ ห้าสิบสามแล้วค่ะ ที่ร้องเพลงอะไรนะ เพลง เพลงลูกทุ่งได้ห้าสิบเก้า
ทำไงล่ะทีนี้
อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้ร้องเพลงค่ะ
ขาก็เดี้ยง
<laughs> ได้ห้าสิบเก้าแล้วค่ะ แล้วก็นี่ก็ได้ ห้าสิบสาม นี่ ลายของน้องกายได้สี่สิบสี่ เพื่อนเจ้าสาวได้แปดสิบเอ็ด เพื่อนเพื่อนเจ้าสาวที่เข้าได้ช่อดอกไม้ ได้บุเก้ค่ะ นี่ได้เก้าสิบสี่ แปดสิบสอง นี่ได้หกร้อย หกร้อยสี่สิบค่ะ อะไรเนี่ย อ้อ อบหมู หมูอบในหม้อรมควัน หม้ออบไอร้อน ได้ตั้งหกร้อยกว่าค่ะ แล้วก็นี่ได้เก้าสิบสาม นี่รูปหลานๆ ไม่ใช่หลานค่ะ เหลนทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย หนูนิด หนูนา ดาน่า หนูนิด หนูนา หลานของ เป็นลูกของพี่ชายเจ้าสาว นี่ก็เป็น เป็นลูกของญาติเจ้าสาว <laughs> เหลนเราทั้งนั้นเลยค่ะ เราว่าภาพนี้สวยมาก แต่ทำไมคนดูน้อยคะ คนดูแค่สี่สิบแปด ดู ดูรูปคนแก่สิ คนดูร้อยยี่สิบสอง คนแก่ทำอะไรเนี่ย คนแก่ฟังเพลง ป๋าผัวสะบอ ป๋าสะบอ ป๋าสะบอ <laughs> สุขีหัวใจพันระยา คิดมาป๋าผัวก็สะบอ ป๋าสะบอ ป๋าสะบอ เพราะนะ สมัยก่อนร้องเพลงกันกระเจิง <laughs> นี่ภาพคนแก่แล้วก็นี่ภาพอะไรเนี่ย นี่ก็ได้เก้าสิบสี่ละ ห้าสิบแปด นี่ได้ร้อย นี่รูป ภาพเพื่อนเจ้าสาวไปรับ บุเกะแล้วขึ้นไปบนเวทีได้ร้อยเจ็ดสิบเก้า นี่รูปลูกชาย ได้ห้าสิบเอ็ด นี่รูปคนแก่สองร้อยกว่า เออ เพิ่งจะรู้เนี่ยว่าเพื่อนๆชอบของแปลก <laughs> ชอบคนแก่ <laughs> ภาพที่เราว่าสวยๆเหมือน เหมือน ช่างภาพฝีมือถ่ายเลย เหมือนโปสการ์ดเลย แต่เพื่อนๆกลับไม่ชอบ กลับมาชอบ ภาพคนแก่ <laughs> นี่นะค่ะ ญาติของแม่ค่ะ ลูกพี่ลูกน้องของแม่ค่ะ เหลือคนเดียวค่ะ
You could give me wings to
น้า น้าอายุเก้าสิบเอ็ดค่ะ หลานอายุเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ เนี่ยค่ะ ทำไมเพื่อนๆไม่ชอบ เนี่ยภาพเนี่ยเราว่าสวยนะ น่ารักด้วย อันนี้อะไรคะ อ๋อ ไปกินนะ สุสุรัน เนี่ยค่ะ คนแต่งพ่อเจ้าสาว แต่งสูทล้อหล่อ คนดูแค่สี่สิบสี่เอง หกสิบเก้า ทุเรียน ร้อยแปดสิบสาม นี่ก็ติดอันดับละ สองร้อยกว่า โอ้ อันนี้น้องกายนี่เขาออก ติดอันดับบ่อย เขาเขาว่าอะไรนะ เรียกไม่ถูก นี่ข้าวเหนียวก็ได้ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบสาม เนี่ยค่ะ เพื่อนๆชอบดู คนแก่ร้องเพลงนะคะ ดีใจจังเลย วันนี้คนแก่ก็อยู่ในเตียงทั้งวันค่ะ <laughs> อยู่ในเตียงทั้งวัน กำลังประคบ ใบยออยู่ค่ะ น้องกายครับ กาย กาย ให้ไปเอาใบยอ ตั้งนาน น้องกาย โอเคนะคะเพื่อนๆ นี่เย็นไปแล้วค่ะ ต้องเอาปิ้งใหม่ ได้หรือเปล่า ทำไมไม่ได้อ่ะ เออ เดี๋ยวให้อาพลชี้ให้นะ ถ้าอาพลลงมา อาพลอยู่นะบนห้องเย็นนี้ถ้าอาพลลงมา ถ้าอาพลไปหาให้ หน้าอะไร
เนี่ยของยาก
อ๋อ ไม่มีไม่เจอ
อือฮึ
โอ้โห ก็ที่เราฟันกันตอนนั้นไง ต้นที่ย่าฟันอ่ะ
จำไม่ได้
เออ เอามา เอาไว้ อะไร <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ